ทำไมถึงยังใช้แบตเตอรี่ Lead Acid ในรถสามล้อไฟฟ้า สวัสดีครับผมวสันต์ K-LION นะครับพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายข้อเท็จจริงเกี่ยวกับแบตเตอรี่ของรถสามล้อไฟฟ้านะครับในยุคปัจจุบันนะครับเป็นยุคพลังงานทางเลือกครับซึ่งในระดับโลกระดับภูมิภาคนะครับและโดยทั่วไปเนี่ยหันมาผลิตพลังงานทางเลือกนะครับซึ่งพลังงานทางเลือกเนี่ยแบตเตอรี่ก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับซึ่งมีใช้อยู่กับยานพาหนะทุกประเภทและยังมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ของแบตเตอรี่เกิดขึ้นอีกหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับแบตนิกเกิลแคดเมียมนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับลิเธียมโพลิเมอร์ลิเธียมโพลิเมอร์ฟอสเฟตเป็นต้นครับนี่ยังรวมไปถึงนะครับแบตเตอรี่ชนิดที่เทคโนโลยีสูงสุดคือ solid state ครับแต่จริงๆแล้วนะครับถึงจะมีมากมายหลายประเภทแต่ที่แพร่หลายกันจริงๆและกล่าวขานกันมากที่สุดในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมีอยู่สองประเภทครับคือหนึ่งครับแบตเตอรี่ Lead Acid นะครับซึ่งมีใช้กันอยู่โดยทั่วไปนะครับเช่นรถยนต์นะครับมอเตอร์ไซค์รถบรรทุกซึ่งแบตเตอรี่ชนิดนี้มีการผลิตขึ้นมานะครับกำเนิดขึ้นมาเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดปีแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นที่นิยมกันอยู่นะครับประเภทที่สองครับก็คือแบตเตอรี่ชนิดสมัยใหม่ครับลิเธียมโพลิเมอร์ครับซึ่งแบตชนิดนี้นะครับก็มีใช้อยู่เช่นในรถไฟฟ้าเป็นต้นนะครับแล้วก็มือถือครับรวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และ gadget อีกด้วยครับแล้วทำไมรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยถึงยังใช้แบตเตอรี่ Lead Acid อยู่ซึ่งตรงนี้หลายๆท่านก็สอบถามเข้ามานะครับว่าทำไมไม่เปลี่ยนเป็นแบบแบตเตอรี่ลิเธียมล่ะเอาละครับมาดูกันว่านะครับจุดเด่นของแบตเตอรี่ Lead Acid เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกครับแบตเตอรี่ชนิดนี้นะครับมีความสามารถในการจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ในช่วงต้นช่วงกลางหรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับซึ่งทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับตอนนี้จ่ายกระแสไฟได้ดีเลยครับและหลังจากนั้นเมื่อพลังงานลดลงลดลงนะครับเหลืออยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยระบบก็จะปรับตัวเองให้จ่ายกระแสไฟน้อยลงตามลำดับครับดังนั้นนะครับเมื่อกระแสไฟเหลืออยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเราควรที่จะทำการชาร์จแบตใหม่ทุกครั้งให้เต็มนะครับเพื่อนะครับให้อายุการใช้งานเนี่ยยืนนานขึ้นและมีความทนทานยิ่งขึ้นครับอย่างที่สองครับทนความร้อนได้ดีอ่าอันนี้ครับเหมาะแก่การใช้สำหรับนอกอาคารนะครับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับถ้าทนความร้อนได้ดีเนี่ยนะครับเมื่อเราไปใช้นอกอาคารเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถใช้งานได้ดีและแบตเตอรี่ Lead Acid เนี่ยมีช่วงที่ใช้งานได้ดีที่สุดคือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศานะครับซึ่งมันเป็นอากาศปกติในทวีปเอเชียครับอย่างที่สามครับมีน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่มากปกติแล้วเนี่ยนะครับแบตเตอรี่ Lead Acid เนี่ยจะมีน้ำหนักตัวมากกว่าลิเธียมโพลิเมอร์อยู่สามเท่าเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยจริงๆอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับรถอื่นๆแต่มันเป็นข้อดีสำหรับรถสามล้อไฟฟ้ามันดีตรงไหนล่ะครับอย่างจักรยานยนต์เนี่ยนะครับแบตเตอรี่ลูกเล็กมากครับมีน้ำหนักแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถเองนะครับซึ่งศูนย์ถ่วงก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับไม่มีผลครับแต่รถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับในตัวถังมันไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่มอเตอร์กับแบตเตอรี่และอุปกรณ์เล็กน้อยครับดังนั้นมันจึงต้องมีการศูนย์ถ่วงอยู่ตรงกลางให้มากที่สุดจึงได้มีการออกแบบแบตเตอรี่เนี่ยนะครับให้เรียงกันสี่ลูกครับเพื่อทำให้ศูนย์ถ่วงตรงกลางเนี่ยดีขึ้นครับในการบังคับเลี้ยวนะครับและนี่คือเหตุผลที่ดีนะครับของการที่มีน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่มากครับและอย่างสุดท้ายครับราคาถูกกว่าเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่อื่นๆครับเมื่อพูดถึงราคานะครับปกติเนี่ยนะครับแบตเตอรี่ Lead Acid เนี่ยนะครับของรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยจะมีราคานะครับก็คือถ้ามีขนาด สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมแปร์นะครับสี่ลูกนะครับลูกละประมาณ หนึ่ง พันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับสี่ลูกรวมกันเนี่ยก็คือ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับแต่ในขณะที่แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับเอาแบบขนาดคุณภาพกลางๆไม่ต้องดีที่สุดนะครับ สี่สิบแปด โวลต์เหมือนกันนะครับ ยี่สิบ แอมแปร์เนี่ยรวมแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับราคาเป็น สอง เท่าของนะครับ lead acid เลยนะครับถ้าหากว่ารถไฟฟ้าที่ใช้ลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนทุกๆ สามถึงสี่ ปีนะครับเปลี่ยนทักสามครั้งเนี่ยซื้อรถคันใหม่ได้เลยครับและนี่เองนะครับคือสาเหตุที่โรงงานผู้ผลิตนะครับเลือกที่จะเอานะครับแบตเตอรี่ชนิด lead acid เนี่ยนะครับเพื่อทำการ drop ราคาลงนะครับเพื่อทำให้นะครับผู้ที่สนใจที่จะใช้รถเนี่ยสามารถจับต้องและเข้าถึงได้นั่นเองครับและในความเป็นจริงครับแต่นะครับรถสามล้อไฟฟ้าที่ใช้ lead acid อยู่แล้วก็ตามเนี่ยนะครับก็ยังมีนะครับแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพหลายแบบอีกเช่นกันนะครับเช่นมีแบบดีนะครับแบบเกรดไม่ดีปานกลางหลายคุณภาพหลายราคาบางชนิดเนี่ยนะครับถูกหน่อยแต่คุณภาพค่อนข้างต่ำครับไส้ในเนี่ยนะครับหรือว่าแผ่นตะกั่วเนี่ยนะครับบางทีก็เอาของเก่ามาหลอมนะครับสกปรกด้วยไม่มีการ clean หรือทำความสะอาดผลิตมาแล้วไม่ต้อง คิว ซี ใส่ไปเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับผลที่ตามมาก็คือผู้บริโภคเนี่ยครับซื้อรถไปแล้วเนี่ยถึงแม้ภายนอกตัวรถเนี่ยจะดูเหมือนกันก็ตามแต่นะครับหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์ครับแต่ว่าต้องมาผิดหวังครับเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยแบตเตอรี่เสื่อมคุณภาพเร็วกว่าปกติชาร์จไม่เข้านะครับแบตเตอรี่บวมหรือว่าเสียหายไปนะครับดังนั้นนะครับถ้าหากต้องการที่จะซื้อหารถไฟฟ้านะครับเพื่อจะมาใช้งานเนี่ยควรจะตรวจดูข้อมูลนะครับหาข้อมูลค้นดูก่อนว่าใช้แบตเตอรี่ของอะไรนะครับแล้วก็มีคุณภาพขนาดไหนนะครับและอุปกรณ์เป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็จะทำให้ไม่ผิดหวังนะครับสรุปนะครับแบตเตอรี่ Lead Acid เนี่ยนะครับมีข้อดีก็คือว่าจ่ายกระแสไฟดีทนความร้อนได้ดีน้ำหนักมากก็จริงแต่ไว้ใช้ถ่วงสมดุลเพื่อให้รถเนี่ยขี่ไม่เกิดสมดุลที่เสียไปนะครับและสุดท้ายครับคือราคาถูกกว่าแบตเตอรี่ของอื่นๆครับเห็นหรือยังนะครับว่าทำไมโรงงานผู้ผลิตจึงยังใช้แบตเตอรี่นะครับ Lead Acid ในการผลิตรถสามล้อไฟฟ้าอยู่นะครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับและผู้ที่สนใจนะครับที่ต้องการติดตามคลิปวิดีโอดีๆนะครับเนื้อหาสาระเกี่ยวกับรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ K-LION Motor ครับโดยผ่านช่องทางของ YouTube Channel ครับและในคลิปนี้นะครับผมคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ